เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยผมเป็นวัยรุ่นครับ ผมกับเพื่อนๆก็เป็นพวกที่ชอบอะไรลึกลับ ท้าทาย เคยไปตามบ้านร้าง ที่เขาว่าเฮี้ยนนักหนากันมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเจออะไร และพอดีช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ผมกับเพื่อนๆในกลุ่ม4 คน นัดกันไปเที่ยวพัทยาครับ ไม่ได้จองที่พักกันไปก่อน เพราะว่าพวกผมไปกันวันธรรมดา กะว่าจะไปหาที่พักเอาตอนที่ไปถึง เพื่อนผมคนหนึ่งเกิดไปได้ยินเรื่องของบ้านเช่าราคาถูกแห่งหนึ่ง จากคนแถวๆนั้น เขาบอกว่าที่ราคาถูก เพราะว่าเจ้าของบ้านถูกฆาตกรรมในห้องน้ำ ผมกับเพื่อนๆก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที และคิดว่าจะไปลองท้าทายดู ด้วยการไปเล่นผีถ้วยแก้วกันที่นั่นเลย เพราะคิดกันว่าน่าจะทำให้เข้าใกล้วิญญาณได้มากที่สุด ก็เลยไปติดต่อเช่าบ้านดังกล่าว ในราคา 800 บาทต่อคืน เมื่อพวกผมไปถึงที่นั่น บ้านเป็นลักษณะบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว ก้าวแรกที่เข้ามาภายในบริเวณบ้านก็ดูสวยงาม ค่อนข้างใหม่ ทุกอย่างแลดูปกติดี ห้องน้ำถูกทำความสะอาดไว้อย่างดี จนไม่เหลือคราบความน่ากลัวใดๆ เย็นวันนั้นหลังจากที่พวกผมกลับมาจากเล่นน้ำและทานข้าวเย็น เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณบ้าน เสียงประตูปิดดังปึ้ง ดังมาจากด้านหลังของบ้าน พวกผมก็มองหน้ากัน ก่อนจะพากันเดินไปดูที่หลังบ้าน ซึ่งเป็นประตูห้องน้ำ เป็นประตูบานเดียวที่ปิด ด้วยความที่พวกผมมากัน4 คน ด้วยความกลัว กลับกลายเป็นความท้าทาย คืนนั้นพวกผมนั่งล้อมวงกันเล่นผีถ้วยแก้ว ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณแถวนี้ แต่ทุกครั้งที่พวกผมเล่นผีถ้วยแก้วกัน ผมไม่เคยเห็นว่าแก้วมันจะขยับได้เองเลยสักครั้ง สุดท้ายก็เปลี่ยนไปเป็นเล่นไพ่กันแทน สักพักใหญ่ๆ เพื่อนคนหนึ่งก็จะไปอาบน้ำ แต่ด้วยความกล้าๆกลัวๆ มันก็เลยชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งไปด้วย เพราะว่าห้องน้ำจะมีทั้งอ่างและส่วนที่เป็นห้องฝักบัว พวกมันสระผมกัน ผมได้ยินเสียงพวกมันคุยกันดังออกมา เฮ้ย มึงอย่าเล่นพิเรนดิ เอายาสระผมมาเทใส่หัวตอนกูล้างผมแล้ว เมื่อไหร่กูจะสระเสร็จวะ พอหลังจากอาบเสร็จ พวกมันก็เดินเถียงกันออกมาจากห้องน้ำว่ามึงนั่นแหละแกล้งกู มึงแกล้งกู อะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ พอตาผมเข้าไปอาบบ้าง ผมก็เข้าไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ผมเปิดฝักบัวอาบน้ำ ในระหว่างที่ก้มสระผม เพื่อนผมอีกคนมันอาบเสร็จก่อน ออกไปรออยู่ข้างหน้าห้องน้ำ ส่วนผมกำลังจะล้างผมล้างฟองออก แต่ล้างยังไงก็ล้างไม่หมดสักที จนผมหมดความอดทน ลืมตาขึ้นมา ขณะที่ก้มสระผมอยู่ ผมเห็นเท้าของตัวเอง แต่มีเท้าของคนอีกคน ยืนอยู่ข้างหลัง ตอนนั้นผมเข้าใจว่าเพื่อนมาแกล้ง เลยหันกลับไป แต่สิ่งที่เห็นคือ หญิงสาว ผมยาวถึงหลัง ร่างกายเปลือยล่อนจ้อน ผิวหนังซีดเปื่อย เหมือนคนที่ถูกแช่น้ำมานาน ดวงตาแดงก่ำ คล้ายกับมีเลือดออกอยู่ในดวงตา และในมือกำลังถือขวดแชมพู เทราดลงมาบนหัวผม เท่านั้นแหละครับ ผมวิ่งแก้ผ้าออกมาจากห้องน้ำทันที กระโดดเข้ามากลางวงเพื่อนขณะที่เล่นไพ่กันอยู่ แบบว่าไม่อายกันเลย ทันใดนั้น ไฟก็ดับลงเฉยๆ พวกเราได้แต่คว้ามือถือ เป็นแหล่งแสงสว่างเดียวที่พอจะหาได้ จากนั้นก็เริ่มได้กลิ่นธูปตามมาด้วยกลิ่นคาวเลือดคุ้งไปหมด และเสียงร้องโหยหวนของผู้หญิง ดังออกมาจากในห้องน้ำเท่านั้นล่ะครับ ผมก็สติดับวูบลงไป มารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า ป้าคนที่ให้เช่าบ้าน ไปเจอผมกับเพื่อนๆ นอนสลบอยู่ในบ้านเช่า ทั้งตัวมีแต่เลือด และในห้องน้ำก็มีแต่เลือดสดๆเต็มพื้นไปหมด แต่พวกผมกลับไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลย ทั้งหมอและทั้งพวกผมก็งงกันไปหมด หลังจากนั้นมา พวกผมก็กลายเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีอย่างจริงจังกันเลยครับ